นี่ก็จะ การตัดต่อครับที่มันเป็นภาษาอังกฤษนะซึ่ง วันนี้ครับผมก็จะมาฉลองครับที่มีผู้ติดตามหนึ่งร้อยคนนะครับแต่ว่ามีวิดีโอแค่เจ็ดสิบเจ็ดครับ ก็ขอบคุณผู้ติดตามทั้งหลายเลยครับเอาเป็นว่าการฉลองเลยครับผมจะติดตามทุกคนคืนครับคนนี้ผมติดตามแล้ว คนนี้ติดตามแล้วครับคนนี้ติดตามแล้วเอ้ยเลยเลย คนนี้ติดตามแล้วครับคนนี้ผมก็ติดตามแล้วคนนี้ผมก็ติดตามแล้วครับ คนนี้ผมก็ติดตามแล้วครับ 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 คนนี้ผมก็ติดตามแล้ว โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับ ซึ่ง ซึ่งครับเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะให้ดูแต่ละคลิปครับ เอาเป็นว่าไปดูวิดีโอกันก่อนเลยดีกว่า ซึ่งอันดับแรกครับก็คือ บอลผีตีให้ทันไม่งั้นตายครับอันต่อมาคือดูแลนักโทษสุดวุ่นวาย อี พี สองครับต่อมาก็เป็นดูแลนักโทษสุดวุ่นวาย อี พี หนึ่งครับต่อมาก็เป็นสอนพับเรือกระดาษ อี พี สองครับ แล้วก็สอนพับเรือกระดาษ อี พี หนึ่งครับแล้วก็มี พืชประทัดซอมบี้ตอนรีสาดน้ำครับแล้วก็มี วันนี้ วันนี้ผลน้ำแข็งสายโลเกียจะสู้ได้ไหมไปดูกัน ต่อไปก็จะเป็นวิดีโอวิดีโอที่ผมต้องควรพูดไหมเนี่ย ไม่ควรหรอกว่า วิดีโอเดี๋ยวผมก็จะให้ดูคร่าวๆครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ดูโพสครับ โพสก็จะมีแบบพวก เตรียมลงวันศุกร์นะครับแบบพวกเนี่ยที่ผมบอกไปว่าจะแคสอะไรก่อนครับ ไม่งั้นทุกคนอาจจะงงได้นะ อันนี้ไม่เกี่ยวครับ เอาเป็นว่าครับ อันเนี้ย เดี๋ยวผมจะมาเล่าประวัติครับว่าไอตัวพวกเนี้ยได้มาจากไหนครับ อ่ะ แป๊บนึงครับ มาเริ่มกันที่รูปแรกครับก็คือรูปนี้นะครับ ใช่ครับรูปนี้นั้นผมได้มาจาก Google ครับ ซึ่งแต่นั้นไม่รู้ทำไงนะครับ ไปหาเจอนะเออผมก็เลยเอามาทำซะเลย รูปต่อไปก็คือรูปนี้นะครับที่เพิ่งลงสดๆร้อนๆเลยนะครับ อ่ะ รูปต่อไปโอเคครับผมก็หาไม่เจอครับรูปที่ผมเคยลงไป รูปที่เหลือครับเอาเป็นว่าให้ดูแค่สองรูปแล้วกันครับ โอเค ต่อไปครับผมจะเล่า จะเล่าเรื่องของ Roblox ให้ฟังนะครับ ไปดูกันเลยมาครับตอนนี้ก็เข้ามาในหน้า Roblox แล้วนะครับ อ่ะ ผมก็มีเพื่อนสิบคนครับพอสร้างรหัสใหม่นะ ผมก็จะเล่นพวกนี้แหละ โอเค โอเคครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วครับ บ๊ายบาย